สวัสดีครับ ผม Boy Traveller นะครับ วันนี้จะมากางตัว ห้า พี เต็นท์กระโจมให้ดูนะครับ โดยการกางแบบใช้ตัวเสา A ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสั่งผลิตเป็นพิเศษ อีกตัวหนึ่งที่ต้องคู่กันนะครับ ก็คือ เสาอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองกางให้ดูนะครับ จะเห็นได้ว่า ห้า พี นะครับ ผมตอกสมอบกทุกจุดให้เรียบร้อยนะครับ ทั้ง หก จุดครับ พอตอกจนตึงเสร็จปุ๊บ เราขั้นตอนที่ต่อไปก็คือขั้นตอนการ กางเสานะครับ ก็คือเราประกอบเสา A กับตัว เสา A กับตัวเสาให้เรียบร้อยก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ต้องมั่นใจนะครับว่าเสาอะเราปรับระดับที่ ต่ำที่สุดละ เพื่อที่เราจะง่ายในการกางนะครับ พลาสติกข้างบนนะครับ ทำมาเป็นพิเศษก็คือจะทำให้ไม่ทำให้ตัวเต็นท์เกิดการเสียดสี แล้วทำให้เกิดเต็นท์ขาดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปกางให้ดูนะครับ ก่อนอื่น เราต้องเล็งก่อนนะครับว่านี่คือหมวกหมวกของเต็นท์นะครับ เราเอาหัวด้านพลาสติกของตัวเสานะครับ เสา A ครับ สวมกับตัวหมวก ลักษณะอย่างนี้นะครับ สวมตัวหมวกเข้าไป ครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆสอดเข้าไป ดันขึ้นไปนะครับ โอเค ปลายเสาทั้งสองนะครับ จะเห็นได้ว่าปลายเสาทั้งสองผมเข้ามาในเต็นท์ละ ต่อไปเราก็ค่อยๆวาดวงนะครับ โดยให้ เสาด้านนี้อาจจะอยู่ด้านปลายนี้ อีกหนึ่ง อีกเสาด้านหนึ่งก็วาด วาดวงไป ไปอีกด้านปลายหนึ่งของเสานะครับ โอเค ครับ ขั้นตอนแรกสำเร็จแล้วนะครับ แต่จะเห็นได้ว่าเต็นท์มันยังไม่ตึงเลย ต่อไปนะครับ ผมจะปรับระดับของตัวเสานี้นะครับ ปรับระดับของตัวเสา ก็โดยการมันจะมีร่องสลักนะครับ เราสามารถที่จะยืด ยืดได้ กดแล้วยืด อ่า อันนี้ ครั้งที่หนึ่ง ครับ จะเห็นได้ว่ามันเริ่มตึงละ เริ่มตึงแล้วนะครับ แต่ว่ามันยังไม่ตึงเท่าที่สุด จะเห็นได้ว่ามันยังยุกเยกได้อยู่ ปรับอีกหนึ่งระดับครับ เพื่อความตึง โอเค อีกฝั่งก็ต้องเท่ากันนะครับ ปรับอีกหนึ่งระดับ เพื่อความตึง ปั๊บ จะเห็นได้ว่าตึงแล้วนี่ ค่อนข้างที่จะตึงนะครับเนี่ย ครับ เท่านี้เราก็สามารถนอนในเต็นท์ตัว ห้า พี ได้อย่าง ไม่มีเสากลางที่อยู่ตรงกลางแล้วนะครับ อีกหนึ่ง item นะครับค่อนข้างที่สะดวกสำหรับตัว ห้า พี ตัวนี้จะเห็นได้ว่าเราใช้เนื้อที่ สามเมตรเจ็ดสิบห้า สามเมตรยี่สิบห้า ที่เป็นด้านด้านนอกนะครับ ด้านในก็ สาม เมตรกว่า ใช้พื้นที่ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็กว้างขวาง เต็นท์เตียงนอนใหญ่ๆขนาด หก ฟุต ใส่ได้ครับ โอเคครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ